เรามามันกันต่อกับศึกมวยรอบ Global House กลางปี ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคนครับ รอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งนะครับ เราจะมาดวลเดือดกันในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปอนด์นะครับ แมตช์นี้บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาทั้งคู่จอมเก๋าจากสุรินทร์ครับ เจ้าของแชมป์หลายสังเวียนเลยครับ เจอกับนักรบหมัดดุแชมป์ยุโรปจากตุรกี ใครจะคว้าชัยชนะไปสักครู่รู้แน่นอนครับ แล้วเรามาล้อมพร้อมลุ้นรางวัล Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ เรายังมีรางวัลพิเศษนะครับ หากนักต่อสู้ท่านใดนะครับ สามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ด้วยท่าแม่ไม้มวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเตะก้านคอ เข่าลอยหรือศอกกลับนะครับ แอนตาซินมอบให้เลย หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไปเลย สามหมื่น บาทครับ Ladies and gentlemen, it is the fifth fight of tonight between Thailand and Turkey. Let's all welcome Omar Samet from Turkey. Omar Samet และสำหรับคู่ชกของเขาในมุมแดงครับ ขอต้อนรับรุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วงจากสุรินทร์ รุ่งรัตน์ พุ่มพันธุ์ม่วง และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับได้แต่คุณบุญเลิศแก้วพิทักษ์
มาถึงคู่ต่อไปนะครับยังอยู่ในศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงพบกับโอมาไซเมตจากตุรกี
นักสู้จากอำเภอทาบสำโรงจังหวัดสุรินทร์นะครับ รุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วง วัย ยี่สิบเก้า ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยสาม ครั้งนะครับ นี่เป็นลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงครับ มีโชติบางแสนครับพี่โชติใจจันทร์ให้การสนับสนุนอีกแรงหนึ่งครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เที่ยวนี้ไปฟิตซ้อมอยู่ที่ศิริลักษณ์มวยไทยนะครับ ทางด้านของรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วง
ก็เป็นมวยจอมเก่าอีกคนหนึ่งนะครับวันนี้จะมาเจอกับนักมวยจากตุรกีครับรายนี้ครับ โอมาเซเมต วัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรฟิตซ้อมอยู่ภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ เขาครึ้มมาเลยครับมัดจุกซะด้วยโอ้โห เดี๋ยวต้องมาดูครับวันวันนี้ทางด้านของรุ่งรัตน์จะต่อยให้คราวปลิวหรือเปล่าครับส่วนสัปดาห์หน้าครับ ชิงแชมป์ครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับ จอมแกร่งจากออสเตรเลียครับจักรชาญจะพบกับแพทริกซาน่าครับสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้เป็นอันขาดครับกับศึก LWC Super Champ ครับคู่ชิงชนะเลิศศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับ
ติดตามนะครับทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ
ส่วนมวยรอบเงินชโยก็จะเป็นสายน้ำเพชรมวยไทยแอคทีฟนะครับชิงชนะเลิศกับไกรสิทธิ์ปอประจันศรีครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์
หน้าที่ของอาจารย์บุญเลิศครับทำหน้าที่ครับ อ่ะคู่นี้ใครชนะก็จะไปเจอกับเพื่อไทยใช่ไหมคุณคุณมรุต
ใช่ครับคู่นี้ก็ จะเป็นรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองครับ เจอกันนู่นเลยครับยี่สิบหกสิงหาครับก็มีเวลาเตรียมตัวกันอีกประมาณหนึ่งเดือนครับ
ครับ
ก็อย่าลืมนะครับแอปช่างดีครับบริการครบจบเรื่องบ้านศูนย์รวมงานบริการงานช่างสินค้าช่างครบจบในแอปเดียวนะครับสำหรับแอปช่างดีครับ
อ่ะดูคู่นี้ครับคู่ที่แล้วก็สนุกครับ ซัดกันเก้านาทีเต็มๆนะครับ มีเลือดมีแตกครับมีศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ เดี๋ยวดูคู่นี้ครับจะเป็นงานง่ายของทั้งคู่หรือเปล่า
เชื่อว่าตอนนี้เพื่อไทยก็น่าจะนั่งชมอยู่ในห้องแต่งตัวเลยครับ
รุ่ง
ดูฟอร์มแล้วครับใครชนะก็จะไปเจอกับเขาครับ
ประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วง จากสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่ะซ้ายกับขวาเดี๋ยวใครออกก่อนครับดูครับ แม่มาอย่างหนาเลยครับผู้ต่อกรโอมาน จากตุรกีภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ หวดได้หวดเลยครับอย่าไปใจดีนะครับบนเวที ชาวต่างชาตินี่กะบวกอย่างเดียวนะครับ
เอาละครับเจาะล่างก่อนเลยครับรุ่งรัตน์ครับ ต้องโลต้องย่อลงมา อย่ามัวใจเย็นเป็นน้ำลวกไก่ครับโอมาเซเมตนี่มีดีที่หมัดนะครับ
อืมเตะเฉียวหน้าไปแล้วครับเอาแล้วครับ ออกมาเซเมตเอานวมเคาะหน้า ห่างกันเก้า สามปีนะครับรุ่งรัตน์ยี่สิบเก้าโอ้โหขวา ออกมานั้นแค่ยี่สิบหกนะครับ โอ้โหรูปร่างเนื้อตัวนี้หนายังกระท่อนสูงครับดูด้านข้างนะครับ กะจะทิ้งด้วยขวานะครับแม่ อ้า
เอาเอาย่อครับ
ย เอาละครับมีรางวัลพิเศษนะครับรุ่งรัตน์นี่ซ้ายหนักอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
อ่าครับ เป็นสัญญาณเตือนแล้วขวาห้อยขวาตกมาอีกแล้วก้านคอหรือเปล่าครับแม่แต่ว่าไม่น็อกนะครับนับเลยครับ
เต็มเต็มครับ
นี่แหละครับรุ่งรัตน์นี่ไม่ธรรมดาครับซ้ายหนักอยู่แล้วครับเด็กคนนี้ครับ ลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอกสุทัศน์พุ่มพันธ์ม่วง น่าจะลุ้นอยู่หน้าจอแล้วครับขณะนี้เอาแล้วครับ
โอ้ยปักศอกเข้าไปครับ
อ้าวอ้าวอ้าวดูจะเก็บงานง่ายหรือเปล่าแต่อย่าประมาทครับนี่ครับเขาซื้อด้วยหมัดครับ ซื้อด้วยหมัดแล้วแบบไปแลกอันตรายครับรุ่งรัตน์ อ่าครับอย่าย่ามใจนะครับ หมัดมวยนี่ไม่เข้าใครออกใครครับกำปั้นเดินต่อยแล้ว โอมาเดินทิ้งบอมแล้วครับอ่าตีนซ้ายหลุดมา โอ้เตะสองทีเข้าก้านคอครับอ้าวครับมีโดนขวานะครับรุ่งรัตน์ เสียวไส้ครับไปแลกอย่างนี้ครับ
แม่พยายามจะเอานับคืนเลยครับโอมาเซเบตตอนนี้เร่งจริงๆครับหมัดขวานี่
โอ้ย
เกร็งไว้แน่นเลยครับ
แม่มาดุจริงๆครับสัปดาห์นี้อ้าวครับมาอ้าวนี่ครับนี่นะครับนี่นะครับ
เอาเอาเอาระวังครับ
ของมันไม่แน่นะครับของมันไม่แน่นะครับ
โอ้โหนะครับเตะเฉียวหน้าไปนิดเดียวพยายามจะฟันศอกยังไม่ถึงครับรุ่งรัตน์ตอนนี้มีหมัดมาแจมแล้ว โอ้เวลายังพอมีครับสามสิบกว่าวินาทีเอาอัดเข้าไปครับบริเวณก้านคออีก
โอ้โหเอาละครับยังไงกันดีครับ ยังไงกันดี โอ้โหน่ากลัวครับน่ากลัวครับ เตะซ้ายทีหนึ่งต่อยซ้ายเอาโอมาก็สวนเหมือนกันครับ รอดไม่รอดครับยกนี้เอาครับประคองให้ดีนะครับ หนึ่งนับแค่หนึ่งแต้มครับหนึ่งนับแค่หนึ่งแต้ม
จะปักศอกครับยังไม่มีโอกาสหมัดขวายังไม่โดนครับโอมาเซเบต ตอนนี้ความหวังอยู่ที่หมัดขวาหมัดเดียวเลยครับเข้ามานี่เจอแข้งซ้ายของรุ่งรัตน์อีกครับหมดยกซะก่อน แหมชนวนโหดเกิดขึ้นแล้วนะครับยกแรกครับนี่ครับได้นับไปก่อนนะครับสำหรับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงครับเตะอัดเข้าไปนี่ตอนนี้หน้าตายังโอ้โหยังตื่นอยู่เลยนะครับโอมาเซเบตไปดูภาพช้ากันเลยครับ นี่ขนาดมีกาดบังนะครับเซซซซไปก่อนครับ
โอ้โหนี่นะยกบังนะครับ แม่ถ้าไม่ติดการนี่จะไปยังไงครับโอ้โหดูครับ ซัดเต็มแข้งเลยนะครับกระโดดเตะด้วยครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วง โอ้โห หวดเต็มก้านคอเลยครับ นับแปดไปก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เดินต่อยนะครับเอาครับไม่แน่นะครับเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยครับ โอ้โหดูครับเตะแต่ละดอก เอาละครับจะเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้ครับไม่มีใครอยากรู้ครับแต่ที่แน่ๆครับทุกวันเสาร์เราเจอกันครับทางช่องแปดกฎหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับ ลุมพินีรามอินทราครับบรรยากาศสดๆไปกันต่อคุณมนุษย์ครับ
แหมเดินไล่ต่อยเลยครับโอมาเซเมนครับเร่งตั้งแต่ต้นยกครับรุ่งรัตน์ต้องตั้งรับดีๆครับแข้งซ้ายยังไม่ถึง แหมเชื่อว่าตอนนี้ครับกะลุยถล่มแหลกครับโอมาเซเมนหมัดขวาไม่โดนโอ้โหทำแม่นหน่อยนี่น่ากลัวครับ แต่ยังไงก็ต้องระวังแข้งซ้ายของรุ่งรัตน์ไปก่อไปด้วยนะครับเอาละครับปั๊มในมา บังหน้า โอ้โหประเภท เก๋าจริงๆครับรุ่งรัตน์ครับ ดูจังหวะดีๆ หมัดซ้ายไป แหมจิ้มซ้ายครับซ้ายทั้งแถบครับวันนี้
โอ้ยมีศอกครับโอมาเอาแล้วครับ อย่าประมาทนะครับรุ่งรัตน์มาได้นับก็จริงแต่ว่าไม่แน่ครับ ร่างกายยังกะหินนะครับโอมาจะแลกด้วยขวานะครับ ตั้งศอกงัดเอา เอาครับ น่าจะมีแหกโค้งอีกสักครู่ครับแบบนี้ครับงัดกันไปงัดกันมา
โอ้ก็มีศอกมาแจมด้วยนะครับโอมาไซเมดนะครับโอ้โหยับซ้ายเข้าหน้า เริ่มจะเร่งมาแล้วครับหมัดเริ่มจะแม่นเลยครับโอมาไซเมด แหมรุ่งรัตน์ครับได้นับดีแค่หนึ่งแต้มนะครับยกนี้ต้องฉายต้องฉิวครับ รอมาเอามาซ้ายไม่โดน ขวาโอมาไซเมดก็ยังไม่แม่นพอครับ
แม่ ดูแล้วโดนแล้วทนได้ครับโอมาแต่ว่ารุ่งรัตน์ยังไงก็อย่าโดนนะครับอย่าโดนนะครับ เอาซ้ายอีกแล้วขวาบวกมา แลกกันสนุกเลยครับ ตีเอาตีตีหน้าขาครับ ชาวต่างชาตินี่มีเทคนิคเทคนิค ที่ ครูมวยเนี่ยโอ้ยศอกกลับเอาแล้วครับ อย่ายุบนะรุ่งรัตน์อย่าลุกยุบนะ อาตาล้ม
แม่เริ่มจะมีเป่าปานนะครับรุ่งรัตน์เอาสำเลืองพี่เลี้ยงครับโอมาไซเมดพี่เลี้ยงก็บอกให้เดินเลยครับทีมงานมาแล้วครับแข้งขวาโอ้ยังไงครับรุ่งรัตน์ครับเหมือนจะอื้อตื้อตื้อ ขยับเข้าไปเจอหมัดของโอมาครับ
อ้าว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  อ้าว อ้าวอย่าสะดุดอะไรอย่าสะดุดอะไรซ้ายไม่โดนซ้ายไม่โดนไปปลายเท้าขับจะสับ ขวางหน้า แม่ตีไม่ชัดกรรมการบุญเลิศงัดออกมาแยกก่อนแยกก่อน
โอ้ทุ่มทั้งตัวทุ่มทั้งใจเลยครับใครชนะเข้าไปชิงชนะเลิศกับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับยี่สิบเก้าสิงหาคมโอ้โห้
โอ ยซ้าย
ชี้มาครับบอกมาอีกชอบครับ
ซ้าย ของฝากจากสุรินทร์ซ้ายซ้ายเดินบ้างแล้วรุ่งรัตน์ แม่โอมานี่กาจะทิ้งด้วยขวาซ้ายติดการครับ แม่โดนจนชาจนทนได้แล้วครับโอมาทิ้งขวาไม่โดนครับ ซ้ายทีหนึ่งโอ้ยซ้ายซะเดวแห้วซ้าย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 ไหม แม่โอมาก็กับทนดีเหลือเกินครับ นักสู้จากตุรกีเอาโดนจนชาไปแล้ว โดนจนชาครับไม่รู้สึกแล้วครับ ซื้อด้วยขวาซื้อด้วยขวา โอ้โหหลบผ่านครับ
โอ้โหทนได้ยังไงครับโอมาไซเมตครับโดนไปรวมๆเกือบสิบแข้งครับ
โอ้ยอ้าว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 โดนบ้างครับรุ่งรัตน์สุดยอดจริงๆครับ
เข้ามาโอ้ยปักศอกครับ โอ้มันสะเดวแห้วจริงๆครับ คู่รอบรองชนะเลิศศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับหนึ่งร้อยห้าสิบแปดปอนด์ดีขึ้นมานะครับยกสองครับของโอมาเซเมตครับไปดูภาพช้ากันเลยครับ
แม่พูดง่ายๆถ้าเป็นภาษานักมวยก็โดนจนช้าแล้วครับโดนจนชินแล้วนะครับโดนจนทนได้ครับ โอมาเซเมตจากตุรกีภูเก็ตสิงห์มวยไทย ร่างกายแข็งแกร่งมากครับโอ้โหโดนแต่ละดอก ไม่ใช่เบาๆนะครับซ้ายของรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงครับนี่ครับดึงศอกกลับนะครับ ดีว่าเข้าหน้าอกนะครับ
แฟนๆคนไหนนะครับสนใจเสื้อยืด LWC นะครับก็ราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ add ไลน์ได้เลยตรงมุมจอครับส่วนตั๋วเข้าชม LWC LWC Super Champ นะครับเริ่มต้นที่แปดร้อยบาทครับซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศนะครับหรือว่าช่องทางทางโซเชียลมีเดีย LWC Super Champ ครับ
อ่ะต้องชื่นชมทั้งคู่ครับสร้างความสนุกสนานให้กับแฟนหมัดมวยหน้าจอช่องแปดครับ ลูกศิษย์ของท่านพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงแม่เดี๋ยวต้องไปดูนักแข้งหน่อยครับหน้าแข้งนี่บวมหรือว่านักแข้งแตกหรือเปล่าโอมาแกก็ทนจริงๆครับ นี่ครับไม่แน่นะครับเวียงไปเวียงมา แม่ถ้าเป็นภาษาโคราชก็หมัดเคลี้ยงควายนะครับ หมัดครอสหมัดโอเวอร์เฮดนั่นแหละครับ ไม่ถอยนะครับรุ่งรัตน์รู้แก้วดีนะครับนี่ครับเปิดชิงเดินก่อนครับ โอ้โหใส่กันกี่แข้งยังลืมนับลืมติ๊กเอาไว้ครับโอ้ยคนหนึ่งกวาดละคนหนึ่งวางแข้ง
โอ้น่าจะเตะจนหน้าแข้งชาแล้วครับ
อื
รุ่งรัตน์ครับ
ม
ไฟเลี้ยวซ้ายนี้เปิดไว้ตลอดครับคอยท่าครับแข้งซ้าย พยายามจะบวกด้วยกำปั้นนะครับยังไม่โดน โอ้ออกมาเสม็ดก็คงจะคิดแล้วครับว่าขอทีเดียวขอเปรี้ยงเดียวครับ
อ่าครับถ้าเป็นภาษามวยก็ซื้อด้วยกำปั้นขวาครับ แม่จะหักศอก ล็อกแขนไว้ซ้ายอีกแล้วซ้ายอีกแล้ว ซ้ายสำโรงทาบซ้ายสุรินทร์ซ้ายเมืองช้าง ไม่เตะไม่ได้นะครับไม่เตะเดี๋ยวขวามาครับโอ
โอ้โห้
ย นี่ครับขวายังไปอยู่ครับโอมา
โอ้โหโดนแต่ละทีนี่โดนจังๆนะครับแต่ว่ายังทนได้นะครับโอมาเซเมต ท่าทะโลถือว่าสุดยอดครับแต่ว่าทนแล้วต้องมีอาวุธด้วยนะครับโอมาเซเมตครับต้องมีทีเด็ดทีขาด ยังมีนี่ครับหมัดขวาขว้างมาแล้วครับโดนโอ้โหไปต่อยโดนเชือกสังงานครับหมัดนี้ เจอซ้ายอีกแล้วครับ แหมโดนไปก็กระเด็นกระดอนอีกแล้ว
เตะยัดแขนขวาเข้าไปเลยครับต่อยลำตัว ล็อกรวบไปก่อนครับรุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วง แม่เหลือบดูนาฬิกานิดนึงครับคงจะคิดในใจเลยครับแม่ทำไมมันทนอย่างนี้ทำไมมันทนอย่างนี้ครับ
โอ้โหหนึ่งนาทีมันหนึ่งชั่วโมงแล้วครับโอ้บริเวณใต้ตาเหมือนจะมีแผลแตกหรือเปล่าครับโอมาไซเมตครับบริเวณใต้ตาขวา ก็เจอศอกของรุ่งรัตน์เข้าไปเลยครับในช่วงต้นยก อ่าเข้าดีไม่เข้าดีครับโอมาไซเมนครับต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วครับโอ้โห
โอ้โห หั่นเกือบก้านคออีกแล้วครับ แม่หวดไปเปรี้ยงหลับนี่มีรางวัลพิเศษแน่นะครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทย แม่พลิกออกมาพลิกออกมาครับ โอ้ยดึงหลบผ่านครับ โอ้ยโดนลำตัวลูกนี้
โอ้โหทนได้ทนดีทนจริงอะไรจริงครับโอมาไซเมนอ้าวหมัดขวาเข้ามาโดนหน้าครับ
อ้าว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 
แต่ว่าไม่เป็นไร เทเข้าไปโอ้โห
เสียวไส้ครับแม่แฟนๆนี่โยกตัวตามนะครับลุ้นพลังกำปั้นของโอมาครับ
แม่จะดึงศอกกลับครับแต่ว่ามันโดนไม่เต็มใบ ช่วงท้ายปลายยกครับ ยังแรงครับยังโชว์ให้เห็นว่ายังมีแรงครับ
ไม่ทราบว่าตับไตไส้พุงเครื่องในนี่ยังอยู่ครบหรือเปล่านะครับ โดนซ้ายไปแต่ละดอก โอ้โหร่างกายแข็งแกร่งมากๆครับโอมาซิเมน แม่ครับยังไล่ต่อยอยู่ครับแม่รุ่งรัตน์ต้องล็อกไว้ก่อนครับ โอ้โหดูครับภาพสุดท้ายสวมกอดกันนะครับ โอ้ยรุ่งรัตน์คงคิดในใจครับทำไมมันทนดูคนเตะครับเข้ามุมแม่เอาดูไฮไลท์ครับโอ้โหสายแต่ละดอก หมดเลยครับรุ่งรัตน์เตะจนเกลี้ยงเลยครับแม่คนโดนก็ทนจริงๆครับ สุดๆจริงๆครับคู่นี้
ดีครับพยายามเล่นงานลำตัวของรุ่งรัตน์ครับแต่โอ้โหยังมีฤทธิ์ยังมีพิษสงนะครับไปซ้ายเข้าบริเวณก้านคอ
แม่โฆษณาต้องเข้าแล้วครับมันๆแบบนี้ครับโอ้ย ใครไม่เป็นนักมวยนี่ไม่รู้ครับโดนไปแต่ละดอกแม่ศอกกับฮิรันม้วนแผ่นดินสวยครับโอมา เอาละครับพร้อมแล้วตัดภาพไปที่คุณกายครับเชิญครับ
ดูเดือดและมันกันสุดๆไปเลยนะครับ And your winner after three rounds of action goes to the red corner รุ่งรัตน์พุ่มพันธ์ม่วงครับผม และผู้ชนะนะครับก็จะได้รับเงินรางวัล สามหมื่น บาทนะครับจาก Global House นะครับและได้ตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในวันที่ ยี่สิบหก ครับผม ซึ่งจะต้องไปดวลกับเพื่อไทยพ่อพนมพรนั่นเองครับผม
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูกคุ้มสินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ